สวัสดีครับผม อ้าว มีเพลงด้วย วันนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะทำเฮ้ย เฮ้ย วันนี้ไม่มีอะไรผมไม่มีจะทำนะฮะ ก็ ทำ Game Mario นะครับ Mario Mario Neko Mario Neko สโยบอล Action อ้าวไซบอล Action อะไรสักอย่างนะฮะ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ ก็ เป็นภาค3นะครับผม ก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตอนแรกงง อ้าวภาค3มาแล้วเหรอ ต้องมีแน่เลย คุณก็คงรู้อยู่ว่า ไอ้ Game พันเนี้ย อุ้ย มันมีเหี้ยเยอะๆนะฮะ เว้ย บักหามึงเลย อย่างนี้ด้วย เฮ้ย จังไรครับ เฮ้ย แม่เย็น <laughs> อะไรมันวะ อึ๊บ อึ๊บ กระโดด เย้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย จำโอ้โหอย่างนี้ด้วยเจ๋งว่ะ 3แล้วพระเจ้าช่วยจอร์จ จอร์จโรบินฮูดช่วยด้วย -3แล้วนะ เฮ้ยลงได้ปะลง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  ลงลงลงไม่ได้ครับ ลง ลงก็ไม่ได้ เฮ้ย มันอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ใจแอน มิกกี้เผาอู ใจแอน เอาลองด่าไม่มีอะไรไหม ไม่มีอะไรฮะ อุ้ย ตกใจอ่ะ นะ จุดจุดจุด จุดจุดจุด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะไอ้เหี้ยจังไรมากเลยครับ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา น้ำตาไหล บอกว่า Game อะไรจังไรที่หาย เย็บ อ่ะฮะ นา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  นานา นี่มี เปล่าหมดเลย มี เอ้ยมี มีกัน นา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  นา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  ลื่น จะผ่านยังว่า Go dead the hell โอ้ย อึ๊บ ตืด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  มาแล้ว มาดิโดด กดโดดข้ามไม่ได้นะครับผม อุ้ย มันก็ต้องน่าจะลองโดดเหยียบประมาณปลายๆนะ ตุ๊ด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  ชีวิตข้าไม่มีต้องเล่นต้องมาเล่นไอ้ game พันนี้อีกแล้วเหรอ อุ้ย ต้องทำให้ได้ เดอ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 ตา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  ปัตตะปัตตะปัตตะปอน เดี๋ยวต้องไม่มีพวกคีย์ลัดปุ่มมานี่ เดี๋ยว ต่อย อ๋อจะนี่ อ๋อแซดกระโดดได้ด้วยเพิ่งรู้ เอ็กไปเลย โอเค ไปก่อน เอ็กอะ เต้นเต้นเต้น อ๋อถ้าเราไม่มองเห็นมันก็จะไม่มีโลกมานะ กูไม่ไปมง ปะโป้งเป๋ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยม ทัน กลายเป็นว่าเราต้องค้างในด่านนี้ปะขามเฮ้ย กูต้องไปเอาลูกอมจุ๊บปะจุ๊บ มามันคือที่ผ่านฉากของเราโอ้ชิบหาย เหรียญแม่ก็ไปตามหาลูก ไปจะเอาลูกอมจุ๊บปะจุ๊บ จุ๊บปะจุ๊บ เชี่ย จุ๊บปะจุ๊บแม่งอยู่นี่เอง ทำไมน้อง ต้องทำอะไรปะ เฮ้ยเฮ้ย stupid motherfucker stupid stupid motherfucker stupid มันไม่มีทางผ่านเลยเหรอ แบบเนี้ย มันไม่มีจริงเหรอ หรือกูต้องทำใจไปเปิด Walkthrough ดู เฮ้ย อะไรวะ โอ้มาเจ้าช่วย ถามไง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย นิ้วกลาง stupid motherfucker ตัวโง่กูโง่กูขอโทษ ตุ๊ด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  นี่ก็มีบล็อกอยู่นะฮะ โดดมาแล้ว ถึง เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตา ดูนะครับ อ๋อตึ๊ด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  ตึ๊ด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 นะ อย่าโดดอย่าโดดไม่ค่อย ระแวงเมฆอะ Fuck you ตึ้ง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  ว่าผ่านไงต้องกระโดดข้ามไปท่อ ต้องไปมุดท่อหาเสร็จกูจะละ ไอ้ท่อเอาเวนขึ้นไม่ได้ฮะอะไรละ โดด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 จ้าจ้าด โดดไปแล้ว มองไปแล้ว ตุ๊ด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  แล้วสู้ เสร็จมาแล้ว เสร็จมาแล้วโอเค ดูไม่ดูเมฆนะฮะแม่งไม่มีตานะฮะไม่ต้องมีเฮียผมแน่นอน มาดูครับอุ้ย อะไรวะ เฮีย ทุนถอยนะฮะก็ จำทางได้แล้ว เจ้าช่วย โอเวอร์คินโอเวอร์คินฟลอด้าอ่ะไม่โดนฟลอด้า เฮีย สกายเลยไม่ใช่เอาแล้ว อึ๊บเอ้าเฮ้ยเกือบไปแล้ว ระวังแว เฮียเฮ้ย ไอ้แบ๊ ไม่ใช่อย่างนี้พระเจ้าช่วย จอร์จโรบินฮูดเจ้าต้องช่วยข้า จอร์จฟลอด้าฟลอด้า ฟลอด้าโอเวอร์คินโอเวอร์คิน หนุกดีว่ะ อึ๊บ ไม่ อาหา ตึงตึง เฮ้ยพระเจ้าช่วยไม่ถึง Fuck. Stupid motherfucker stupid motherfucker stupid motherfucker stupid motherfuck fuck what the เลยเลยเลย จอร์ดช่วยด้วยจอร์ด ไอ้หัวแม่น งงกับการเล่นครั้งนี้มากพระเจ้าช่วยข้อ ดูมุมก่อนมีอะไรเล่น เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟูโรดา ไม่ถึง ฟูโรดาไม่ได้ ฟูโรดา เอสดากันบอกโอ๊ยเชี่ยโดนเนี่ยไว้สัตว์ไม่เย็ด งงอะเนี่ย เฮ้ย แม่งไม่เหรียญไอ้สัตว์ก็เลยแป๊ะ ไอ้โง่ Pretty pretty please don't you ever ever think like you're perfect fucking perfect ถึง เฮ้ย อีกแล้วเหรอ กูรีบอะไรนักหนา พระเจ้าช่วย นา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  นอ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  เวมอซัมไล เอ้า กูขี้ลืมจริงๆว่ะ สติต้องมา สติหาเพราะเพลงเฮียเนี่ย ดุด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  ต้นไงวะ โอเวอร์คินโอเวอร์คิน เอ้ยลืมแอะ บอกอยู่ใช่ไหมมงอ่ะ ได้เหรียญมาแล้ว หยอดตู้เล่นเกม ลงไหมวะ งง อีปะ งง เฮ้ย ไอ้ใหญ่ใหญ่ ไม่ถึงว่ะ มันต้องมีให้แน่ๆใช่ไหมเฮ้ยเสียว อัลลาเซฟจ้า อุ้ย เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บ อะไรเนี่ย ไม่ โอ้ตาย คุยเลย มากูคอยอยู่เนี่ยมา ไปหมดไป เดินเรียงมันตับเลยอ่ะตับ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  ตับ ตับลงไปแล้ว ตับ ไม่ได้ก็แป้งโมจิไอ้สัส ทีไม่มีนะมึง กูงง เก็บเลยเก็บเลย ตืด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  ผมเปิดเนี่ย เอาไปหมดแล้วเหรอ โอเคกลับมาที่เกมเหมือนเดิม เอาแล้ว Fuck โอเค โอเคครับก็ขอบอกว่าขอขอบคุณอุ้ยเชี่ยมาจากไหนบริษัท ยังไม่ได้โหลดไอ้เหี้ยมาเอาใช่เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม หาทางไปแทน เร็วดี แม่เย็ด ทอนบนนี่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  ตกใจ จบคลิป